Target located. I hit him.
อะไรที่แบบว่าอยากได้ทั้งนั้นเลยอ่ะ โอเค เอาละครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel NOKPED นะครับ แล้วก็หวนคืนกลับมาสู่เกม Lostlight กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกเลยว่าผมหายไปกับเกมนี้นานมากนะครับ คือตอนนั้นอ่ะ ผมก็ไม่ได้ซื้อเซรั่มอะไรมาด้วยนะครับ เพราะผมเป็นคนที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าเกมมันตันมันฟูหมดทุกอย่างแล้วผมแบบไม่ต้องไปหาของ ผมไม่รู้สึกตื่นเต้นอ่ะ ผมก็ไม่อยากจะเล่นมันแล้ว ถูกต้องว่าระยะเวลาเป็นแบบ 6 เดือนแล้วเนาะ คลิปล่าสุดที่ผมทำไปเกี่ยวกับ Lost Light นะครับ ก็โอเค วันนี้ผมกลับมานะครับ ก็กลับมาเริ่มใหม่แล้วผมก็คิดถึงมากเลยนะครับ กับการลงตัวเปล่าที่โรงงานบาร์ฟนะครับ ผมก็ได้ไปแบบว่าซ้อมๆมือมาละเล่นมาจนเวล8นิดนึงนะครับ โอเค มานี่นะครับ ตัวเปล่า แหมผมคิดถึงมากเลย ถ้าเล่นลงตัวเปล่าเราต้องแบบใจเย็นมากๆเลย นี่นะครับ วิธีการปิดหมานะครับ เชื่อผมจะโดนเลยปะเนี่ย โอ้โห กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย ดูเกิดแต่ละจุด อ่ะ เนี่ยสำหรับบางคนเนี่ย คือถ้าคนที่เขาแบบว่าปล่อยหมาวิ่งตามนะครับ แล้วเห็นหมามันเป็นอย่างนี้ใช่ แล้วเราอยากเก็บนะครับ เรากดเก็บตรงเนี้ยเนี่ยปุ๊บเนี่ย แต่ว่าเราถ้ากดเรากดเก็บเนี่ยเรายังใช้หมาได้ปกตินะ แต่แค่แบบว่ามัน อย่านะ ขอปืนก่อนได้ไหมอะ โอ้บอทตกใจหมดผวาหมดแล้วเนี่ย หมวกเขียว ขอกุญแจได้ไหม หุยกุญแจโรงงานบาสเก็บก่อนเลยจ้า ใช่ไหม โอ้เช็ดเช็ดเช็ด
First strike.
โอเค ถ้าพี่ไม่ยิงผมพี่ก็รอดไปแล้ว พี่จะมายิงผมทำไมกระสุนผมก็ไม่ค่อยจะมี เปิดห้องไฮรุ้นเลย อ๋อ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  ไม่ถนัดปืนนี้เลยวะ อยากได้ MP5 คืนอะ MP5 ไม่มีกระสุนแล้วอะ กระเซาะเกาะหมด Holy shit เกาะไม่มีว่ะ เขาทำอะไรอะ ปฏิบัติการ เฮ้ย เขาชุบผมอะ แบบนี้เรียกโกงปะ ผมไม่ถือว่าโกงนะแบบเนี้ย ผมไม่ได้ร้องขอนะ
Someone's on our tail. Kill him!
ได้ของมีค่า เก็บ copper นี่เรายังต้องเก็บอยู่ไหม ส่วนที่ผมไม่เก็บแน่ๆ เฮ้ย ไอ้นี่ใครทำไมแต่งตัวเท่จัง แล้วขอกระเป๋ามันได้ปะ ได้ อ๋อ ใช้กระเป๋าเดียวกันกับผม มันมีคนมาแล้วอะ เนี่ยนั่นอันเนี้ย
Target located. I hit him.
เฮ้ยผมได้2.5 ล้านแล้วนะตอนนี้ เนี่ยการไม่ปิดหมามันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ คือแบบว่า เรียกว่าไงเสียงมันดังอะ น้ำ รีบเก็บรีบไปดิ โอเค ผมต้องเปลี่ยนแม็ก
Killing spree.
เกือบแย่ อันนี้ขอ ล็อกแท็กมา แมทแตกออกได้แบบปลอดภัยนะ โดนรูดหลัง ไม่โดน2,400,000อ๋อไม่ใช่3 ล้านเหรอ โอ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวแมตช์หน้าว่ากันใหม่ ผมขึ้นห้องไฮได้เลย ขึ้นเลยปะ แต่เราไม่มีของนะ เหมือนจะมีคน แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบอท เอาปืนพกไปแหละ ไล่เคลียร์เลย
Kill him! I'm gonna feast tonight!
คืออะไร คืออะไร มันคืออะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ย
Boys, let's move!
มันมาอีกแล้ว มีคนยิงว่ะ แย่แล้วผม นี่แต่ปืนลูกซอง ขอปืนกลหน่อยดิ เออ อันนี้ก็ได้ 2 มีกระสุนอยู่ เอาหมวกออก กระสุนออก เอาลูกซองออก อันนี้มา คิดว่าน่าจะพอเล่นได้อยู่ มันยิงอะไร แป้ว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 วะ ทำไมเสียงมันแบบเยอะวะ แบบว่าผมได้ยินเสียงแบบรอบตัวเลยอ่ะ อันนี้อะไร เอามาเก็บไว้ก่อน โอเค กูว่าละ ได้ยินเสียงแบบ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเต็มเลยอ่ะ
Kill him!
ใครมันยิงเปาะแปะเปาะแปะ อันนี้ออก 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 เอาแหวนมา ผมได้3ล้าน จะ4ล้านแล้วครับท่านผู้ชม ผมลนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือต้องบอกว่ามันเป็นเงินเยอะมากสำหรับผม เพราะผมแบบต้นเกมไง ผมเพิ่งโหลดเกมมา ผมเอาไงดีวะ ผมไปเลยแล้วกัน แม่งเอ้ยทางออกเสือกอยู่ทางไกลอีก ลน 3,800,000 โอ้ชิต คน อันนี้คนนะ ไปละ ไม่สนหรอก เล่นแก๊สเหรอฮะ เล่นแก๊สเหรอไอ้หนุ่มน้อย โหมันเอาแก๊สแรงมาด้วย นี่คืออะไร ไม่รู้เอามาก่อน อันนี้ไม่เอา เอานี้มาก่อน ล็อกแท็กเก็บมา 100 เมตร ผมได้ โอ้เช็ดเช็ดเช็ด ล้นหมดแล้วเว้ย เจอใครก็ล้นหมดแล้วตอนเนี้ย โอ้โห 4 ล้านครับท่านผู้ชม โอเคมา เดี๋ยวมาแถมกันอีกสักตาหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ผมรีบเข้ารีบออกไปหน่อย เพราะว่ามูลค่ามันเยอะมากนะ <laughs> ก็เดี๋ยวรอบนี้ผมขอเอากระเป๋าติดมานะครับ เพราะว่าผมไม่มีช่องให้ใส่กระเป๋าและในคลัง มา รอบนี้คือผมจะไม่ลนละ ผมจะได้อะไร มันคือไอ้ถังสี 400,000 น่ะ คือมันบอกว่ามูลค่า 400,000 จริงเว้ย แต่ว่าราคามันตกจัดจนมันแบบว่ามันไม่ใช่ 400,000 จริงอ่ะ ผมก็เพิ่งรู้นะครับ มารอบนี้เราก็จะไม่ต้องลนอะไรกันมากละ ไม่เข้าเกาะเลยว่ะ เอา โอ้ย โดนใครยิง โอ้โห โดนผู้เล่นยิง มาเกิดตรงไอ้นั่นเลยอ่ะ แต่ว่า ผมไม่มีปืน เจ็บ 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 เจ็บนะ เจ็บนะ ได้แค่นี้แหละผมอะ ไม่ได้มากกว่านี้แล้วแหละ ผมไม่มียา ใครก็ได้ขอยาหน่อย
First strike.
เนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ปิดหมาใช่ปะมันจะเจอหมาอยู่อย่างเงี้ยแหละ อ้อยอ้อยอ้อยมันยิงผมมันยิงผม โห โห แบบเยอะอะ แต่ว่าไงต่อ โอ้ได้เหรียญทองมาอีกแล้ว อุ๊ยอันนี้ผมต้องการ ไอ้พวกของที่แบบมูลค่าสูงผมเฉยๆแล้วนะใครฆ่าผมได้เอาไปเลย โอ้โห กะมาแบบแถมให้เพื่อนๆดูนี่ผมกะรวยเลยเลย กะจะแบบชิวๆสักหน่อยอ่ะแต่แบบ มันจะรวยเลยดิครับผมคุณ
Double kill.
อู้เกือบแย่ ไม่มียา ได้รับรางวัลเล็กน้อย50,000ว่าผมไม่มียาว่ะ ผมต้องหายาครับ นี่ไงมีอยู่ เลิกพูดได้ไหม ว่าฉันดีเกินไป
Warning! Warning!
อุ้ยเกือบตาย ทำเป็นเล่นไปนั่นอะเกาะไม่มีแล้วนะ
Move! All hands on deck! Push them out!
เฮ้ย ต้องหาเกาะเปลี่ยนแล้วเนี่ย โอเค ได้อยู่
Kill him! I'm gonna feast tonight!
3,500,000 มาแล้วจ้า
Kill him! I'm gonna feast tonight! Move! All hands on deck!
ไอ้คนนี้คือใครคือผมไม่เก็ตอะ แล้วแบบมันจะให้ของแบบเยอะด้วยไง มันคือแบบบอสอะไรอย่างงี้เหรอ คือเพิ่งกลับมาเล่นนะครับ ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แม็กเอา สโคป สโคปเอามา กิฟแนวตั้งผ่านท้าย ผมเอาของแต่งก่อนแล้วกันนะครับผม เพราะว่า มาละ มีคนมา โห มีแต่ของมีค่า เอามา งั้นอะ อันนี้มันก็ดีอะ กระสุนก็อยากได้อะ ทำยังไงดีอะ โอ้โห ผมเจอแต่แบบอะไรที่แบบว่าอยากได้ทั้งนั้นเลยอะ
想把那些该死的都炸！
ไป จะออกได้ไหม 4 ล้าน เฉยๆนะ ไม่ต้องลนนะ ทำใจให้สบายๆนะ ไม่ต้องลนนะ ทำใจให้สบายๆนะ โอเค คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะ หวังว่าจะไม่มีใครเกิดนะ นาย มันสัตว์เลยเว้ย โอ้ ตาละ4 ล้านเลยอ่ะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้มูขอลาเมื่อไม่แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ใครอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้พูดคุยกันได้นะครับผม ตื่นเต้นอยู่นะ เลือดสูบฉีดอยู่กลับมาเล่น
Somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature that haunts me somewhere
4.5 ล้าน
I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But